สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจรถโดยสารท่องเที่ยว ซึ่งเป็นแนวคิดธุรกิจที่ได้ศึกษามาจากพฤติกรรมของผู้ใช้จริง โดยใช้ทั้งการสอบถาม และวิเคราะห์ผ่าน WH question ค่ะ Who ใครซื้อ จากข้อมูลที่เก็บมาส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นทั้งเพศหญิงและชาย มักใช้บริการเวลาไปค่าย ไปกิจกรรมอาสา ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัว รวมถึงเวลาเดินทางกลับบ้าน What ซื้ออะไร สิ่งที่ผู้ใช้ให้บริการ ให้ความสำคัญมากที่สุดคือความปลอดภัย ราคาถูก และสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างเช่น Wi-Fi ปลั๊กชาร์จ ของว่าง หรือแม้แต่ห้องน้ำบนรถยนต์ ซึ่งรูปแบบการเดินทางที่นิยมก็จะมีตั้งแต่รถทัวร์ รถมินิบัส รถตู้ ไปจนถึงรถยนต์ค่ะ Why ซื้อทำไม สาเหตุที่คนเลือกใช้บริการรถโดยสารท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เพราะเดินทางเป็นกลุ่ม อยากได้ความสะดวกสบายและปลอดภัย Whom ใครมีอิทธิพล คนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจก็มักจะเป็นอาจารย์ เพื่อน รุ่นพี่ ครอบครัว หรือแม้แต่คนรู้จักที่เคยใช้บริการค่ะ When ซื้อเมื่อไหร่ โดยทั่วไปคนจะใช้บริการในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ปิดเทอม หรือเทศกาลใหญ่ๆ Where ซื้อที่ไหน ช่องทางการซื้อก็จะมีหลายแบบทั้ง Facebook LINE การโทร และแอปจองออนไลน์อย่างเช่น Traveloka ค่ะ How อย่างไร วิธีการจองก็แตกต่างกันไป บางครั้งอาจารย์หรือประธานชมรมเป็นคนติดต่อให้ บางครั้งนักศึกษาก็ช่วยกันแชร์ค่าใช้จ่ายเอง มีการโอนจอง เลือกที่นั่งล่วงหน้า รวมถึงเช็ครีวิวและเปรียบเทียบราคาเพื่อหาความคุ้มค่าที่สุด ความแตกต่างระหว่าง BMC ฉบับเก่าและ BMC ฉบับใหม่นะคะ BMC ฉบับเก่าจะโฟกัสที่รายได้ ต้นทุน การจัดการทรัพยากรเป็นหลัก เน้นเรื่องประสิทธิภาพกับโครงสร้างแบบเดิมๆ แต่ BMC ฉบับใหม่จะให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของลูกค้า ช่องทางออนไลน์ ความยั่งยืน และการสร้างโมเดลธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ เช่น ระบบสมาชิกหรือแพลตฟอร์ม ซึ่งจะเหมาะสมกับพฤติกรรมผู้ใช้ในปัจจุบันมากกว่าค่ะ การปรับ BMC ฉบับใหม่ให้สอดคล้องกับ WH question นะคะ 1. กลุ่มลูกค้าหลัก เจาะลึกกลุ่มย่อย นักศึกษากลับบ้าน นักศึกษากลุ่มค่าย กลุ่มครอบครัว กลุ่มเพื่อนเที่ยว 2. คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ เน้นไปที่เรื่องความปลอดภัย ราคาถูก Wi-Fi ปลั๊กชาร์จ ความสะดวกสบาย การใช้ค่าใช้จ่าย การจองที่นั่งล่วงหน้า 3. ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า เพิ่มความสำคัญของ LINE Facebook แอปจองออนไลน์ ไม่ใช่แค่ช่องทางดั้งเดิม 4. ความสัมพันธ์กับลูกค้า ใช้รีวิว การแนะนำจากเพื่อน รุ่นพี่ ความน่าเชื่อถือจากประสบการณ์ตรง 5. แหล่งที่มาของรายได้ การใช้ค่าใช้จ่าย ค่าเช่ารถ ค่าตั๋ว มัดจำ บริการเสริมอื่นๆ โปรโมชั่นต่างๆ 6. กิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักก็คือการจัดหารถตามจำนวนผู้โดยสาร และตรวจสอบความปลอดภัย เพิ่มบริการเสริมต่างๆ 7. ทรัพยากรหลัก ก็จะมีหลักๆ ก็จะมีรถหลายขนาด คนขับ ระบบจองออนไลน์ ใบอนุญาต ประกัน Wi-Fi และอุปกรณ์ต่างๆ บนรถ 8. พันธมิตรหลัก เช่น มหาลัย บริษัททัวร์ แอปจอง ไกด์ท้องถิ่น 9. โครงสร้างต้นทุน ค่าน้ำมัน ค่าบริการ ค่าอาหารว่าง ค่าระบบออนไลน์ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ